กราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดสุภูทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มในมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับทางฟาร์มเฮาก็มีงัวแม่ลูกนะครับมาเปิดแบ่ง อยู่สี่โคมนะครับทั้งหมดสี่โคม อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวสิเข้าเรื่องเลยนะครับที่เห็นนี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับผมงัวลูกแรกนะครับ งัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบสามถึงร้อยสามสิบสี่นะครับ นี่ ลูกงามๆนะครับลูกสาวอายุประมาณสามเดือนกว่าถึงสี่เดือนนะครับ แม่โค้งใหญ่ๆยาวๆนะครับผมไปหางัวร้อยใหญ่นะครับร้อยไทยกลางนะครับผมร้อยไทยกลาง แม่นวลนะครับใจลูกแดง ลูกตัวเมียนะครับลูกแรก ครบนี่นะครับสองหมื่นเก้าพันนะครับผมสองหมื่นเก้าพัน พร้อมส่งฟรีสองร้อยโลเก่านะครับนี่ใจลูกสาวงามๆครับ คมต่อไปนะครับผมเป็นแม่ลูกเมียกันครับงัวลูกสองนะครับผมอันนี้งัวลูกสองแม่สูงร้อยสามสิบห้านะครับผม เดี๋ยวสิไล่ลูกสาวให้เบิ้งนะครับลูกสาวเนื้อหนังดีแห้งครับ อ่ะ ลุกลุก ลุก เดี๋ยวลุก ลุก อ่านี่นะครับผมลูกสาวได้แม่เบิดเลยนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้านะครับโคมนี่เปิดสามหมื่นนะครับผมสามหมื่นทวนทวน สามหมื่นทวนทวนพร้อมส่งฟรีสองร้อยโลกันนะครับผม หรือไผอยากยกก็ได้นะครับคันยกกระโทษมากครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะครับผมเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ มันเป็นว่ามีอ่าว่ามีราคาขึ้นมาแน่นะครับเอาก็เลยที่ท่านเปิดราคายกนะครับผม ต่อรองได้นะครับหลังไม่ เป็นงวดให้กลางถึงไงไปแล้วนะครับสองโคบนี่นะครับผม สนใจสนใจกระโทรมานะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับ พิกัดขอตังอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รอบนี้เฮาได้งัวไทยไงมากนะครับให้พี่ให้น้องสำหรับคนที่ อยากได้งัวไทยไงไทยกลางถึงไงไปเลี้ยงนะครับ อ่าได้ร้อยไงขึ้นมาแน่ ราคาบ่ตึงนะครับราคาบ่ตึง นี่นะครับให้เห็นรอบๆนะครับประกันตำนี้ให้ทุกแนวนะครับผมขาถกขาถอนส่วงสุดหางดอกนะครับเฮาประกันตำนี้ให้มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับบ่มีมัดจำจักบาทนะครับผมโทรมาบอกกับผมได้นะครับเบอร์ที่แจ้งไปข้างต้นนะครับผม อ่า สำหรับต่อไปนะครับเป็น งัวแม่ลูกเมียนะครับงัวแม่ลูกแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับผมนี่ลูกขาวขาวนี่นะครับ อ่า อันนี้สิเปิดแบบยกไข่นะครับผมสิยกไข่เป็นคูคือเก่านะครับหลายๆท่านอาจจะเห็นแล้วนะครับอาจจะเห็นแล้ว มื้อนี้สิมาเปิดแบบลดราคาให้อีกนะครับผม แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่สูงร้อยยี่สิบนะครับแม่โบดอย่างดีนะครับผม อันนี้เป็นแม่ลูกเมียนะครับอันนี้เป็นแม่ลูกผู้นะครับผม แม่ลูกผู้แม่ใจลูกงามนะครับแม่สูงร้อยยี่สิบเพื่อกันนะครับ ลูกผู้เพิ่นเบิ้งครับอนาคตพอพันธุ์ได้เลยนะครับผม เชื่องนะครับเชื่องเชื่องเบิ้งจับหยังจับเหรียญจับหยังก็ได้นะครับ อ่า ยกไปนะครับชุดนี้นะครับสามหมื่นสามพันนะครับผมสามหมื่นสามพัน เฮายังส่งฟรีให้เก่านะครับผมเปิดเอาทุนนะครับชุดนี้นะครับ สามหมื่นสามพันเท่านั้นนะครับได้งัวสี่โตนะครับผม ได้ตัวแม่สามตัวผู้หนึ่งนะครับ สนจิตสนใจโทรมาบอกกันครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับ อยากได้โคมใดใส่โคมใดเดี๋ยวเฮาจับคู่ให้ก็ได้นะครับ ถึงจะว่าแมนตัวที่เปิดไว้ในนี่ก็สร้างนะครับผมหรือมันชุดที่เปิดไว้ก็สร้างนะครับ <laughs> งวดหยอกกัน อ่าอยากได้คู่นี้ครับคู่นี้หรือคู่นั่นนะครับ มักโคมใดถือใจโคมใดโทรมาได้นะครับผม บ่ต้องยานบ่ได้งัวนะครับผมบ่ต้องยานบ่ได้งัวบ่ต้องจ่ายผ่านมาจำนะครับเห็นโตแล้วยังจ่ายเงินนะครับผม ทางฟาร์มเฮาบ่เอามาจำน้ำลูกค้านะครับ ใจสื่อใจลูกค้าไปครับผมงัวขึ้นรถไปแล้ว กะก่อนงัวขึ้นรถนะครับกะก่อนที่จะเอากะปรึกษากันดีๆนะครับผมทั้งผู้ สิ ซื้อผู้สิเลี้ยงนะครับทั้งผู้สิซื้อผู้สิเลี้ยง ให้มักน้ำกันนะครับผมจังสั่งนะครับจังเอานะครับให้พร้อมทุกทางนะครับทั้งหม่องเลี้ยงทั้งเงินนะครับ อ่า งัวขึ้นรถไปแล้วจะไม่มีปัญหากันนะครับงัวดีไม่ตำหนิยักโตนะครับผมเฮาประกันตำหนิให้นะครับที่แจ้งไปข้างต้นนะครับขาถกขาถอนสวงสุดหางดอกนะครับเฮาประกันให้ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบงค์พี่แบงค์น้องไว้ซ้ำนี้นะครับขันสนจิตสนใจก็โทรมานะครับผม บอกกันได้นะครับไก่ไก่เฮามีบริการส่งให้ได้เบิดนะครับ ว่าตะหมักน้ำกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มาฝากไว้ซ้ำนี้นะครับกราบสวัสดีครับ